ประวัติคติธรรมและปฏิปทา พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่ 13 โรงเลี้ยงหมู ลอดกอไผ่หนา และสู้ไม่ถอย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ผู้ที่หาต้นหาปลายไม่ได้เรียกว่าอนมตโค คือไม่มีเบื้องต้นเบื้องปลายเลย ในภพชาติของจิตวิญญาณ บางดวง ที่ไม่ได้มีหลักมีเกณฑ์ ไม่ได้สร้างคุณงามความดีอะไรเอาไว้เลย เหมือนมดแดงไต่ขอบด้ง มันอยู่ที่ตรงไหนขอบด้ง ตรงไหนตรงปากกระโถนนี่ ตรงไหนที่สุดของมันดูสิ อยู่อย่างนี้แหละ มันหมุนไปก็เจอของเก่า หมุนไปก็เจอของเก่าอยู่อย่างนี้แหละ ความเกิดความตายของสัตว์ที่หาบุญกุศลไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น แล้วต้องการนักหรือพิจารณาดูสิ มันดีไหม เกิดหาที่กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ ไม่ทราบว่าจะตกนรกอเวจี และนรกอเวจีแต่ละหลุมละหลุมนี้เท่าไหร่ ใครเป็นคนสอนนี้ไว้ นักปราชญ์คนพาลที่ไหนมาสอนไว้ ธรรมนี้เป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ศาสนาของศาสดาเอกผู้สิ้นกิเลสแล้วเท่านั้นสอน สอนจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรายังไม่เชื่อแสดงว่าเราด้านที่สุดแล้วละ ให้จำไว้นะ ใครจะสมัครเป็นหัวหน้าด้านที่สุด หัวใจด้านที่สุด ไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้า นั่นแหละผู้นั้นแหละ เวลาลงนรกแล้ว มันจะไม่มีทางด้านเลย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าประวัติของท่าน ในขณะจำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นทีแรก เอาไว้ว่า กลางวันวันหนึ่ง ซึ่งเราไปถึงท่านพระอาจารย์มั่นใหม่ๆ กำลังกลัวท่านเป็นกำลัง เผอิญเอนกายลงนอนเคลิ้มหลับไป ขณะที่หลับไปนั้น ปรากฏว่าเห็นภาพท่านมาดุเอาใหญ่เลยว่า ท่านมหา ท่านมานอนเหมือนหมูอยู่ที่นี่ทำไม เพราะที่นี่ไม่ใช่โรงเลี้ยงหมู ผมจึงไม่ส่งเสริมพระที่มาเรียนวิชาหมู เดี๋ยววัดนี้จะกลายเป็นโรงเลี้ยงหมูไป ดังนี้เป็นต้น เสียงของท่านพระอาจารย์มั่นเป็นเสียงตะโกนดุด่าขู่เข็นให้เรากลัวเสียด้วยจึงสะดุ้งตื่นทั้งหลับและโผล่หน้าออกมานอกบานประตูมองหาดูท่านทั้งตัวสั่นใจสั่นแทบเป็นบ้าไปในขณะนั้นเพราะปกติก็กลัวท่านแทบตั้งตัวไม่ติดอยู่แล้วแต่บังคับตนอยู่กับท่านด้วยเหตุด้วยผลที่เห็นว่าชอบธรรมเท่านั้น แถมท่านยังนำยาปราบหมูมากรอกเข้าอีกนึกว่าสลบไปในขณะนั้นพอโผล่หน้าออกมามองโน้นมองนี้ไม่เห็นท่านมายืนอยู่ตามที่ปรากฏในฝันจึงค่อยมีลมหายใจขึ้นมาบ้าง พอได้โอกาสจึงเข้าไปกราบเรียนถามความเป็นไปถวายท่าน ท่านแจ้เป็นอุบายปลอบโยนดีมากแต่เราคิดว่าไม่ค่อยดีนักในบางตอนซึ่งอาจทำให้คนนอนใจประมาทเมื่อได้รับคำปลอบโยนที่เคลือบด้วยน้ำตาลเช่นนั้น ท่านอธิบายนิมิตให้ฟังว่า ท่านมหา เรามาหาครูบาอาจารย์ใหม่ๆประกอบกับมีความระวังตั้งใจมาก เวลาหลับไปทำให้คิดและฝันไปอย่างนั้นเอง ที่ท่านไปดุว่าเราเหมือนหมูนั้นเป็นอุบายของพระธรรมท่านไปเตือนไม่ให้เรานำลัทธินิสัยของหมูมาใช้ในวงของพระและพระศาสนา โดยมากคนเราไม่ค่อยคำนึงถึงความเป็นมนุษย์ของตัวว่ามีคุณค่าเพียงไร เวลาอยากทำอะไรก็ทำตามใจชอบไม่คำนึงนึกถึงความผิดถูกชั่วดีจึงเป็นมนุษย์เต็มภูมิได้ยาก ที่โบราณท่านว่ามนุษย์ขาดตาเต็งตาชั่งไม่เต็มบาทนั้นคือไม่เต็มตามภูมิของมนุษย์นั่นเอง เพราะเหตุแห่งความไม่รู้สึกตัวว่าเป็นมนุษย์ที่มีคุณสมบัติสูงกว่าสัตว์จึงทำให้มนุษย์เราต่ำลงทางความประพฤติจนกลายเป็นคนเสียหายที่ไม่มีอะไรวัดระดับได้เหลือแต่ร่างความเป็นมนุษย์เจ้าตัวยังไม่รู้ว่าตนได้เสียไปแล้วเพราะเหตุนั้นๆผู้ที่ควรจะมีสติปัญญาพิจารณาตามได้บ้าง ถ้าท่านมหานำอุบายที่พระธรรมท่านมาเทศให้ฟังไปปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอใจของท่านจะสงบได้เร็วพลันดีไม่ดีอาจถึงธรรมก่อนพวกที่ปฏิบัติมาก่อนเหล่านี้ก็เป็นได้ นิมิตที่เตือนท่านมหานั้นดีมากไม่ใช่นิมิตที่สาปแช่งแบ่งเวรในทางที่ไม่ดี จงกลัวบาปกลัวกรรมที่จะนำทุกข์มาเผาลนให้ตนมากกว่ากลัวครูอาจารย์ผมเองไม่ได้เตรียมรับหมู่คณะไว้เพื่อดูด่าเฆี่ยนตีโดยไม่มีเหตุมีผลเท่าที่ควร อย่าลืมนิมิตอันดีงามซึ่งเป็นมงคลอย่างนี้ไปเสีย จงระลึกถึงอยู่เสมอลัทธินิสัยหมูจะได้ห่างไกลมรรคผลนิพพานจะนับวันใกล้เข้ามาทุกเวลานาที แดนแห่งความหลุดพ้นจะปรากฏเฉพาะหน้าในวันนี้หรือในวันหน้าอย่างแน่นอน ผมยินดีและอนุโมทนาด้วยนิมิตท่านมหาอย่างจริงใจ แม้ผมสั่งสอนตัวผมเองก็สั่งสอนแบบเผ็ดร้อนทำนองนี้เหมือนกันและชอบได้อุบายต่างๆจากอุบายเช่นนี้เสมอมาจึงจำต้องใช้วิธีแบบนี้บังคับตัวตลอดมา แม้บางครั้งยังต้องสั่งสอนหมู่คณะโดยวิธีนี้เหมือนกัน นี้เป็นคำแจ้นิมิตที่ท่านพระอาจารย์มั่นใช้ปลอบโยนเด็กที่เริ่มฝึกหัดใหม่ๆกลัวจะเสียใจและท้อถอยปล่อยวางความเพียรไปเป็นมิตรกับหมูท่านจึงหาอุบายมาสอนแบบนี้ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงนิมิตต่อไปอีกว่า ไปอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นได้ประมาณ 5-6 คืนเท่านั้นกระมัง ความฝันนี้ก็เป็นความฝันเรื่องอัศจรรย์เหมือนกันกับฝันครั้งก่อน ฝันว่าได้สะพายบาตรแบกกลดคลองผ้าด้วยดีไปตามทางอันรกชัดสองฟากทางแยกไปไหนก็ไม่ได้มีแต่ขวากแต่หนามเต็มไปหมดนอกจากจะพยายามไปตามทางที่เป็นเพียงด่านๆไปอย่างนั้นแหละรกรุงรังพอรู้เงื่อนพอเป็นแถวทางไปเท่านั้นพอไปถึงที่ณแห่งหนึ่งที่มีกอไผ่หนาๆล้มขวางทางแน่นหนา หาทางไปก็ไม่ได้จะไปทางไหนก็ไม่ได้มองดูสองฟากทางก็ไม่มีทางที่พอจะไป เอ๊ะนี่เราจะไปยังไงนา เสาะที่นั่นเสาะที่นี่ไป ก็เลยเห็นช่องทางเดินเป็นช่องนิดหน่อยพอที่จะบึกจะบืนไปให้หลวมตัวกับบาทลูกหนึ่งพอไปได้เท่านั้น เมื่อไม่มีทางจะลอดไปจริงๆก็เปลื้องจีวรออกเอาบาตรออกจากบาตรแล้วก็คืบคลานไปแล้วก็ดึงสายบาตรไปด้วยกลดก็ดึงไป พอที่จะเอื้อมมือถึงพอบึนไปได้ก็ลากบาตรไปด้วยลากกลดไปด้วยแล้วก็ดึงจีวรตามไปด้วย ทางรกมากพอไปได้ประมาณสักหนึ่งเส้นเท่านั้นสะพายบาตรแบกกลดครองจีวรไปทอดสายตามองไปข้างหน้าเป็นที่เวิ้งว้างมากคือข้างหน้ามันเป็นมหาสมุทรมองไปฝั่งโน้นก็ไม่มีเห็นแต่ฝั่งที่ตัวเองยืนอยู่เท่านั้นและมองเห็นเกาะหนึ่งอยู่โน้นไกลโพ้นไกลมากมองสุดสายตาพอมองเห็นเกาะดำๆทะมึน นี่เราจะไปเกาะนั้นพอเดินลงไปฝั่งนั้นเรือไม่ทราบว่ามาจากไหน เราก็ไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นเรือยนต์หรือเรือแจวเรือพายอะไรเรือมาเทียบฝั่งเราก็ขึ้นนั่งเรือ คนขับเรือเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับเราพอลงไปนั่งเรือแล้วก็เอาบาตรเอาอะไรลงไปวางบนเรือเรือก็บึ่งพาไปโน่นเลยนะโดยไม่ต้องบอกมันอะไรก็ไม่ทราบบึงบึงบึงไปโน่นเลยไม่รู้สึกว่ามีภัยอันตรายมีคลื่นอะไรทั้งนั้นแหละไปแบบเงียบๆครู่เดียวเท่านั้นก็ถึง พอไปถึงเกาะนั้นแล้วเราก็ขนของลงจากเรือแล้วก็ขึ้นบนฝั่ง เรือก็หายไป เลยไม่ได้พูดกันสักคำกับคนขับเรือ เราก็สะพายบาตรขึ้นไปบนเกาะนั้นพอปีนเขาขึ้นไปขึ้นไป ก็ไปเห็นท่านพระอาจารย์มั่นกำลังนั่งอยู่บนยอดภูเขา บนเตียงเล็กๆกำลังนั่งตำหมากจอกๆอยู่พร้อมกับมองมาดูเราที่กำลังปีนขึ้นไปหาท่าน อ้าว ท่านมหามาได้ยังไงนี่ทางสายนี้ใครมาได้เมื่อไหร่ท่านมหามาได้ยังไงกัน กระผมนั่งเรือมาขึ้นเรือมาเราตอบท่านโอ้โห ทางนี้มันยากนาใครๆไม่กล้าเสี่ยงตายมากันหรอกเอาถ้าอย่างนั้นตำหมากให้หน่อยสิท่านก็ยื่นตะบันหมากให้เราก็ตำจอกจอกจอกได้ 2-3 จอกเลยรู้สึกตัวตื่นแหมเสียใจมากอยากจะฝันต่อไปอีกให้จบเรื่องค่อยตื่นก็ยังดี พอตื่นเช้ามาจึงได้ไปเล่าความฝันให้องค์ท่านฟังท่านพูดทำนายได้ดีมากว่า ที่ฝันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วนะนี้เป็นแบบเป็นฉบับในปฏิปทาของท่านไม่เคลื่อนคลาดเลยนะให้ท่านดำเนินตามปฏิปทาที่ท่านฝันนี้เบื้องต้นจะยากลำบากที่สุดนะท่านต้องเอาให้ดีท่านอย่าท้ออย่าถอยเบื้องต้นนี้ลำบากดูท่านลอดกอไผ่มาทั้งกอนั่นแหละลำบากมากตรงนั้นเอาให้ดีอย่าถอยหลังเป็นอันขาดพอพ้นจากนั้นไปแล้วก็เวิ้งว้างไปได้สบายจนถึงเกาะ เป็นกับตายท่านอย่าถอยตรงนี้ครั้งแรกนี้ยากที่สุดพอพ้นจากนี้แล้วท่านจะไปด้วยความสะดวกสบายไม่มีอุปสรรคอันใดเลยมีเท่านั้นแหละเบื้องต้นเอาให้ดีอย่าถอยนะถ้าถอยตรงนี้ไปไม่ได้นะเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายฟาดมันให้ได้ตรงนี้นะ ในนิมิตบอกแล้วว่าไปได้นี่มันจะยากแค่ไหนมันก็ไปได้นี่อย่าถอยนะ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านว่าอย่างนั้นเราฟังจริงๆนี่มันถึงใจถึงใจจำได้ฝังใจดีใจพอใจถึงได้ดำเนินตามนั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าประวัติของท่านที่ได้ฟังธรรมคำสอนของท่านพระอาจารย์มั่นจนจิตใจสงบเริ่มเข้าใจไว้อีกว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นท่านเทศเรื่องปัญญาแม้เจ้าของจะยังไม่สามารถก้าวเดินทางปัญญาไปได้ก็รู้สึกว่าซึ้งไปตามท่านตามท่าน เพราะจิตเริ่มรับธรรมปฏิบัติแล้วเมื่อจิตมีฐานสมาธิได้ดีแล้วยิ่งรับธรรมได้ดีถ้ายังไม่มีฐานจิตก็ไม่ค่อยรับไม่ค่อยเข้าใจ การฟังเรื่อยๆการปฏิบัติโดยสม่ำเสมอเป็นการขัดเกลาจิตใจโดยตรง ผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อก้าวถึงขั้นปัญญาแล้วอยู่ที่ไหนก็ฟังธรรมอยู่ตลอดเวลามีอะไรมาสัมผัสก็พิจารณาเป็นธรรมทั้งสิ้นเพราะสิ่งที่มาสัมผัสเป็นเครื่องเตือนสติให้ระลึกรู้ปัญญาก็วิ่งตามทันทีทันทีโดยอัตโนมัติพิจารณาอย่างรวดเร็วไม่ต้องถูกบังคับเหมือนขั้นเริ่มแรกดังที่พระมหาเถระคือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนเรียนถามปัญหาท่านพระอาจารย์มั่นว่า ท่านอาจารย์ท่านอยู่องค์เดียวเวลาเกิดข้อข้องใจขึ้นมาท่านปรึกษาปารภกับใคร พ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นท่านตอบว่าฟังเทศอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนไม่หยุดหย่อนเลย พระมหาเถระก็ไม่กล้าค้านท่านจะว่ายังไงเพราะอาจไม่เข้าถึงใจก็ได้ประการหนึ่งประการที่สองท่านพูดออกมาจากความจริงก็ไม่กล้าจะค้านท่าน ที่ว่าฟังเทศอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนก็คือการที่พิจารณาสิ่งที่มาสัมผัสปลุกสติปัญญาอยู่ตลอดเวลานั่นเองจนเป็นที่เข้าใจไปโดยลำดับนั้นแหลคือการฟังธรรมทั้งกลางวันกลางคืนทางด้านปฏิบัติเพราะสติปัญญาขั้นนี้เป็นขั้นอัตโนมัติทำงานเพื่อธรรมล้วนๆไม่มีโลกเข้ามาแอบแฝงเลยด้วยเหตุนี้ท่านจึงสอนให้ทำจิตให้มีความสงบเมื่ออบรมสมาธิให้ได้รับความสงบแล้วก็พิจารณาทางด้านปัญญา เรื่องสมาธิกับปัญญาจึงแยกกันไม่ออกผู้ปฏิบัติจำต้องนำมาใช้ตามกาลอันควรของแต่ละประเภทอยู่เสมอแม้แต่ท่านที่เป็นพระขีณาสพแล้วท่านก็ยังต้องใช้สมาธิเป็นเรือนพักผ่อนหย่อนใจในเวลาครองขันอยู่เพราะสมาธิเป็นเครื่องประสมประสานหรือเป็นเครื่องสมัครสมานระหว่างขันกับจิตได้อย่างดียิ่ง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าชีวประวัติของท่านในขณะปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์มั่นถึงขนาดจิตเสื่อมเอาไว้ว่าในพรรษาแรกที่เราอยู่จำพรรษากับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเป็นพรรษาที่9จิตมีแต่ความเจริญกับความเสื่อมทางด้านสมาธิ ออกพรรษาแล้วก็ขึ้นบนหลังภูเขา จิตมันก็ยังไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวต้องฝึกต้องฝืนอย่างหนักกิเลสมันถอยใครเมื่อไหร่ พอออกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นไปได้ 2-3 วันจิตมันดีดมันดิ้นหาเขียงสับยำเพื่อเป็นอาหารของกิเลสอย่างเห็นได้ชัด ถึงขนาดได้ตำหนิตนเองว่าอ๋อเรานี่มันกาจับภูเขาทอง เวลาอยู่กับครูบาอาจารย์จิตสงบร่มเย็นพอออกจากท่านมาแล้วไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวทำความเพียรก็เดินไปเฉยๆไม่มีอุบายอะไรที่จะแก้กิเลสได้สักตัวเดียวมีแต่ความฟุ้งซ่านภายในใจนับวันรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ห่างท่านพระอาจารย์มั่นไม่ได้หนีจากครูบาอาจารย์ไม่ได้เป็นแน่ เมื่อเป็นแบบนี้เรารีบกลับคืนไปหาท่านทันทีแต่เดชะบุญเวลากลับคืนไปหาองค์ท่านท่านไม่เคยตำหนิติเตียนเลยไม่เคยขับไล่ไสส่งเลยบางคืนไม่ยอมหลับยอมนอนตลอดรุ่งเพราะกลัวจิตจะเสื่อมถึงกระนั้นก็ยังเสื่อมได้เฉพาะอย่างยิ่งเวลาจิตเริ่มก้าวเข้าสู่ความสงบความเพียรก็ยิ่งรีบเร่งเพราะกลัวจิตจะเสื่อมดังที่เคยเป็นมาแม้เช่นนั้นก็ตามก็ยังฝืนเสื่อมไปไม่ได้ต่อมาก็เจริญขึ้นอีกแล้วก็เสื่อมลงอีกความเจริญของจิตนั้นคงอยู่ได้เพียง3 วันจากนั้นก็เสื่อมลงต่อหน้าต่อตาเจริญขึ้นไปถึงเต็มที่แล้วก็เสื่อมลง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้แสดงอุบายธรรมในการสู้กับกิเลสในขณะจิตเจริญและเสื่อมแบบสู้ไม่ถอยเอาไว้อีกว่า หลังจากที่เราได้อุบายอันแยบคายจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่น จึงนำมาตั้งเป็นข้อสังเกตขึ้นและก็ตั้งคำมั่นสัญญาขึ้นมาอีกว่าถึงอย่างไร เราจะต้องนำบทบริกรรมมากำกับจิตทุกเวลาไม่ว่าเข้าสมาธิออกสมาธิไม่ว่าจะไปที่ไหนอยู่ที่ใดแม้ที่สุดปัดกวาดลานวัดหรือทำกิจวัตรต่างๆจะไม่ยอมให้สติพลั้งเผลอจากคำบริกรรมคือพุทโธนี้เลย ขณะนั้นจะนึกพุทโธหรือไม่ก็ตามแต่ความรู้ที่อยู่ในความสงบนั้นปรากฏเป็นพุทโธตายตัวอยู่แล้วและไม่มีความปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นตอนหยุดบริกรรมพอจิตจะเริ่มขยับตัวถอนขึ้นมาคือมีอาการกระเพื่อมนิดๆก็รีบจับคำบริกรรมอัดเข้าไปทันทีเพื่อให้จิตติดอยู่กับคำบริกรรม ทำเช่นนั้นพร้อมทั้งตั้งความสังเกตเอาไว้ว่าจิตจะมีความเสื่อมได้ตอนไหนและทอดอาลัยในความเสื่อมกับความเจริญของจิต จิตจะเสื่อมหรือเจริญไปถึงไหนก็ตามแต่คำบริกรรมในระยะนี้จะไม่ยอมปล่อยวาง ในระยะต่อมาจิตที่เคยเจริญและเสื่อมมาเป็นลำดับมาก็เลยไม่เสื่อม จึงเป็นเหตุให้รู้เรื่องราวของจิตว่าอ๋อจิตที่เคยเสื่อมบ่อยๆนั้นเพราะขาดคำบริกรรม สติคงจะเผลอจากจิตไปในระยะนั้นเป็นแน่นอน แต่นั้นมาก็ตั้งคำบริกรรมมาเป็นลำดับลำดับไปไหนมาไหนอยู่ที่ใดไม่ยอมให้เผลอเป็นกับตายจะไม่ยอมให้เผลอจากพุทโธจิตจะเสื่อมไปไหนก็ให้รู้กันที่นี่เท่านั้นไม่ยอมรับรู้ในทางอื่นจิตก็เลยตั้งหลักปักฐานลงได้เพราะคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธเท่านั้น